ทีนี้การ ธรรมชาติทั้งห้าตัวเนี่ยมันเป็นของเกิดตายเกิดดับถูกต้องไหม ท่านบอกการที่เรา ยึดในของเกิดตายเราก็เลยต้องตายไปกับมัน เวลาเราคิดว่ารูปเป็นเราพอเราตายพระเจ้าบอกเธอจะตายไปตามรูปจริงไหม พอรูปพังปุ๊บโอ้ยฉันตายแล้ว จริงๆฉันก็ยังไม่ตายไปต่ออีกใช่ไหม เอ่อทำยังไง จะ ไม่ยึดได้ พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านบอกท่านเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความตายว่าทำยังไงจะไม่ตาย ไม่ตายมีไหม และต้องมีหนทางเข้าไปสู่ความไม่ตายอย่างเป็นระบบโดยที่คนอื่นก็รู้ตามได้ด้วย รู้ตามได้เป็นแบบเปิดเผยเป็นตรรกะเลยเหมือนสองบวกสองเป็นสี่อย่างเงี้ยต้องง่ายๆอย่างเงี้ย พระเจ้าก็เลยต้องค่อยๆอธิบาย อธิบาย ระบบ หรือหนทางเข้าสู่ความไม่ตาย ที่เราสามารถรู้ได้เป็นปัจจตังเฉพาะตน ไม่ต้องอาศัยการเชื่อ อย่างเราไปหาหมอดูเนี่ยหมอดูบอกเอ้ยอีกสามเดือนเธอจะตายอันนี้เราเชื่ออย่างเดียวใช่ไหม อีกสี่เดือนเธอจะมีอุบัติเหตุ ก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่าอาศัยความเชื่อไปอย่างเดียวใช่ไหม แต่อันนี้คือพิสูจน์ได้ นั้นเราก็ค่อยๆพิสูจน์มา ตั้งแต่ว่า ความเป็นเรามันมีกี่ธรรมชาติ และธรรมชาติเหล่านี้มีอะไรบ้างรูปหนึ่งนามสี่ นะรวมเป็นห้าตัวห้าตัวมันทำงานยังไงอ่าหนึ่งตัวมันไปตั้งอาศัยในสี่ตัวนี้นะหนึ่งตัวนี้หนึ่งตัวนี้เรียกว่าจิต หรือวิญญาณหรือผู้รู้เนี่ยนะไปตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างการรับรู้สี่ธาตุนี้จึงเกิดขึ้น และการรู้รับรู้เราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้ พุทธเจ้าเรียก ธรรมชาติที่เข้ามายึดติดห้าธรรมชาติเนี่ย เรียกว่าสัตว์ สัตว์ ศัพท์แสงของพระองค์เนี่ยจะใช้คำว่าสัตตะบ้างสัตตาบ้างสัตโตหรือสัตตานัง มันมีธรรมชาติอันนึงเนี่ยเข้ามายึดติดห้าธรรมชาตินี้ ธรรมชาติเนี่ยเป็นธรรมชาติที่จริงๆแล้วไม่ตาย เพราะมันไม่เคยดับ แต่ไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลาเลย นั้นถ้าเราสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตการเกิดดับไปเรื่อยๆเราจะรู้อริยสัจสี่ข้อที่สี่ คือมรรคหนทาง เข้าสู่ความไม่ตาย นั่งดูไปดูไปดูไปเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆถามว่า ประโยชน์อะไร ปัญญาอะไรจะได้ พุทธเจ้าอุปมากับสาวกอย่างนี้ ท่านก็ ถามสาวกว่าเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม สาวกบอกไม่เห็นรู้สึกเลย พระเจ้าบอกอ่ะทำไมไม่รู้สึกล่ะ สาวกก็ก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา ถูกต้องไหม ง่ายๆตอบง่ายๆอย่างนี้แหละก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เรา พระเจ้าบอกนั่นแหละถูกต้อง ทำยังไงปัญญาตรงนี้จะเกิด ปัญญาตรงนี้จะเกิดเพราะการเห็นการเกิดการดับ ถ้าโยมสังเกตทั้งวัน สังเกตสุขทุกข์อย่างเดียวก็ได้ เวทนาซึ่งเรียกว่าเวทนาใช่ไหม สุขเกิดมาปุ๊บให้เฝ้าดูว่ามันดับเมื่อไหร่มันอยู่ตลอดไหม มันดับปุ๊บเราเห็น ทุกข์เกิดมาปุ๊บมันดับปุ๊บเราเห็น คอยเฝ้าดูสุขทุกข์เกิดดับอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆต่อไปโยมจะมีปัญญาเวลาสุขเกิดมาแล้วเวลาสุขดับไปโยมตายไปพร้อมกับสุขไหม ไม่ได้ตายเรายังอยู่ใช่ไหมเรายังมองมันอยู่ใช่ไหม แต่สุขก็หายไปแล้วใช่ไหม แต่เราก็ยังอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอทุกข์อีกแล้วทุกข์ก็ตั้งอยู่แล้วทุกข์ก็หายไปแต่เราก็ไม่ได้ตายไปพร้อมกับทุกข์ใช่ไหม อ่า หลักการเดียวกัน เราเห็นกิ่งไม้ใบไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ใบไม้ถูกเผาจนเหลือขี้เถ้าแตกสลาย เห็นกิ่งไม้ตั้งแต่เป็นกิ่งไม้จนกระทั่งหายไป เราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตคนละตัวกันจริงไหม ดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นดับไป เกิดขึ้นดับไปอย่างนี้เรื่อยๆคนนั้นจะเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นปัญญาที่จะถอนความยึดมั่น ออกจากสิ่งสิ่งนั้น ทีนี้สิ่งสิ่งนั้น พระศาสดา ไม่ได้ให้เราสังเกตแค่กิ่งไม้ ให้สังเกตลูกตาเรา หูเราจมูก ลิ้น กายแล้วก็ใจ ซึ่งเรากำลังคิดว่า ตาของเราหูของเราใจของเรา ก็เลยให้สังเกตว่ามันมีการเกิดการดับไหม แล้วเราตายไปพร้อมกับมันหรือเปล่า ในขณะที่เราสังเกต ตรงนี้จึงต้องทำให้มากเจริญให้มาก แล้วปัญญาตรงนี้จึงจะเกิดขึ้น เราจะรู้เลยว่าโอ้ตาไม่ใช่ของเรา ถ้าตาของเรา อย่าให้ตาเสื่อมนะทำได้ไหม ไม่ได้ อย่าให้หูเสื่อมนะ ให้ใจคงที่นะใจอย่าเปลี่ยนนะ โยมพยายามเอาใจมาอยู่กับลมตลอดใช่ไหม มันเชื่อโยมไหม ไม่เชื่อแพรบไปแล้วแพรบไปแล้วเอาลองบังคับมันเต็มที่เลยใจอย่าไปไหนนะ หรือพูดกับมันดีๆก็ได้ นะมันก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีใช่ไหม แล้วโยมบอกใจของฉันมันใช่ของฉันไหมเนี่ย เริ่มมีปัญญาว่าไม่ใช่แล้วใช่ไหม เออแล้วเราจะอยู่กับธรรมชาติเหล่านี้ยังไง จะจัดการมันยังไง จะถอนความยึดมั่นยังไง นี่แหละ อ่าเริ่มเห็นภาพรวมคร่าวๆถ้า เราเข้าใจอย่างเนี้ย เราจะรู้ว่าถ้าเราถอนความยึดมั่น จากห้าธรรมชาตินี้ได้ เราจะเข้าถึงธรรมชาติของ ของผู้ที่เข้าไปยึด ซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่แล้ว ซึ่งธรรมชาติเนี้ย ไม่เคยเกิดดับให้เราเห็นเลย มันมีตลอดเพราะมันเป็นคนเห็นไอ้ห้าตัวนี้เกิดดับใช่ไหม งั้นตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เกิดดับเลย อ่ะอันนี้คร่าวๆเนี่ย ภาพรวมใหญ่ๆประมาณนี้ ดังนั้นการรู้อริยสัจสี่ คือสัมมาทิฏฐิในมรรคแปดข้อที่หนึ่งเนี่ย เป็นประมาณนี้ พอเข้าใจไหม นะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสัจจะความจริงสี่ประการนี้พุทธเจ้าบอก จำเป็นที่สุดของชีวิตเลยที่เกิดมาแล้วควรรู้ โยมรู้อะไรก็ตามในโลกเนี่ยนะ รู้แล้วก็ยังแก้ปัญหาเรื่องตายไม่ได้ ก็แก่เจ็บตายอยู่ดี แต่รู้สี่ข้อเนี้ย เจ้าบอกสุดยอด จะทำให้คนคนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้ ด้วยตนเอง ไม่ต้องอาศัยใคร